วันนี้ตรงกับวันที่สามมิถุนายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อวานนี้อาตมาภาพก็ได้ประกาศกล่าวเล่าให้ญาติโยมฟังว่า ในวันนี้คือวันที่สามมิถุนายน ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อาตมาภาพ จะไปซื้อเครื่องตัดหญ้า และแล้ววันนี้ ก็ได้ไปซื้อเครื่องตัดหญ้าและก็มี สิ่งของอีกมากมายหลายอย่าง นะซึ่ง เราได้ดำเนินการรวดเร็วทันใจ ยิ่งกว่ารถไฟเที่ยวด่วนขบวนสุดท้าย ญาติโยมทั้งหลาย ก่อนอื่นนี้ ต้องกล่าวให้ญาติโยมได้ฟังชัดๆเช่นนี้ว่า ปัจจัย ที่ญาติโยมนั้นได้ร่วมกัน ทำบุญ สมทบทุน ในการซื้อเครื่องตัดหญ้า จะเป็นปัจจัยทางคณะสงฆ์ ก็ตาม จะเป็นปัจจัยของญาติโยมชาวบ้านก็ตาม หรือเป็นปัจจัยของญาติโยมที่มาจับจ่ายใช้สอยในวันตลาดนัด นะปัจจัยทั้งหลายเหล่านี้ เรียกว่ารายรับ ซึ่งอาตมาภาพก็จะได้กล่าวให้ญาติโยมฟังก่อนว่า ปัจจัยรายรับทั้งหมดนั้น ห้าพันสามร้อย บาท นะโยมฟังอีกครั้งหนึ่ง ปัจจัยรายรับทั้งหมด ห้าพันสามร้อย บาท นะก็ ต้องขออนุโมทนาและขอบคุณไปยังญาติโยมทั้งหลายทุกท่านทุกคน นะปัจจัยหลายท่านก็ร่วมด้วยช่วยกันตามกำลังศรัทธา อาตมาภาพก็ช่วย ด้วย ฝีปากนี่แหละเนาะโยมยายเนาะ ด้วยคำพูดนี่แหละที่เป็นโฆษกประชาสัมพันธ์วันที่ญาติโยมมาจับจ่ายใช้สอยในวันตลาดนัดนะคนก็มากันท่วมท้นล้นหลามเนาะโยมแม่เนาะ
ค่ะ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะก็ได้รวมยอดปัจจัยทั้งหมดแล้วก็ ห้าพันสามร้อย บาทโยม อย่างนั้น ห้าพันสามร้อย บาทนี้คือรายรับส่วนชื่อ เสียงเรียงนามของญาติโยมนั้น ทางวัดจดในวัน ตลาดนัดเนาะ
ค่ะ
ได้จดลงบัญชี ให้ญาติโยมจดเองบางทีก็ตัวหนังสือบางทีก็เอียงซ้ายบางคนมาก็จดเอียงขวาบางคนก็จดตรงแต่ตัวเล็กนิดเดียว นะคนอ่านก็ต้อง สะกด น่าสงสารเหลือเกินโยมนะส่วนชื่อบางคนก็ประกาศไปทาง YouTube นะโยมแม่นะ
ค่ะ
นะอย่างนั้นก็เอาเป็นว่าชื่อเสียงเรียงนาม อาตมาภาพก็ได้ประกาศไปแล้ว ในวันที่ผ่านมานะแม้ว่าบางท่านจะได้ยินก็ตามไม่ได้ยินก็ตามและก็มีญาติโยมหลายท่านซึ่งเขามีความตั้งใจว่าเป็นผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะโยมแม่ชีนะ
ค่ะ
ก็มีหลายท่านในวันที่เราได้ประชาสัมพันธ์โฆษกในวันตลาดนัดอย่างนั้นชื่อเสียงเรียงนามก็สักว่าแต่เป็นของสมมตินะญาติโยมก็ภาคภูมิใจนะโยมเนอะเราได้ร่วมกันสร้างบารมีตรงนี้ก็ประสบความสำเร็จไปอีกแล้วลำดับหนึ่งสำเร็จไปอีกแล้วขั้นหนึ่งเนาะโยมแม่เนาะ
ค่ะ
เอาต่อไปมาดูรายจ่ายกันวันนี้เราไปตลาดเราไปจ่ายอะไรบ้างซื้ออะไรบ้างนะที่ญาติโยมได้เลยเห็นอยู่ทั้งหมดนี้แหละนะก็จะได้กล่าวให้ญาติโยมฟังทีละลำดับลำดับหนึ่งได้ซื้อน้ำดื่มทั้งหมดสี่ร้อยยี่สิบบาทไหนแม่น้ำดื่มอ่า
นี่ค่ะ
เป็นแก้วเนาะ
ค่ะคุณแก้ว
แก้วพลาสติกนี่น้ำดื่มทั้งหมดกี่ลังแม่
ห้าลังค่ะ
ห้าลังนะทั้งหมดห้าลังสี่ร้อยยี่สิบบาทอ่าแม่สาธุอ้าวสาธุสองซื้อกาต้มน้ำถวายแก่พระเดชพระคุณหลวงพ่อนิดซึ่งท่านมีความขยันมากนะกาต้มน้ำโยมแม่ยกหน่อยกาต้มน้ำสองร้อยบาท
ค่ะ นี่ค่ะ
อ้าวสา
สาธุ
ธุสามเครื่องตัดหญ้า สองพันเก้าร้อย บาทอ่าโยมแม่ชีไม่ต้องยกหรอกเนาะยกไม่ไหว เอาเป็นว่านี่โยมเครื่องตัดหญ้านี่อยู่ตรงนี้สี่จังหวะนะ สองพันเก้าร้อย บาทมีอุปกรณ์มากมายหลายอย่างซึ่งตั้งอยู่ตรงนี้นี่โยมครบชุดทีเดียว
ค่ะ
นะ สองพันเก้าร้อย บาทและก็สี่คือน้ำปั่นอันนี้ต้องบอกญาติโยมอย่างนี้ก่อนว่าเราไปทั้งหมดห้าท่านด้วยกันนะพระหนึ่งรูปโชเฟอร์หนึ่งคนนั่งในแคปอีกสามท่านมีแม่ชีแล้วก็โยมวันแล้วก็โยมประวัตินะทั้งหมดห้าท่านนะก็ถือว่าซื้อของหลายอย่างก็เลยมีน้ำใจบ้างเถอะเนาะเราก็เลยซื้อเป็นน้ำปั่นนะน้ำปั่นเป็นแก้วนะโยมนะทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทนะทั้งหมดหนึ่งร้อยบาทห้าแก้วนะแม่นะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งร้อยบาทอ้าวสาธุห้าซื้อรองเท้าบูทนะนี่รองเท้าบูทนะรองเท้าบูทไว้ตัดหญ้าโยมหนึ่งร้อยห้าสิบบาทอ้าวสาธุหกยาแก้ปวดนะซื้อให้กับอาจารย์เอหรือว่าพระอ้วนนะท่านปวดขานะซื้อยาแก้ปวดหกสิบบาทก็ถวายท่านไปแล้วนะ
ค่ะ
อ้าวสาธุ เจ็ดซื้อไข่ไก่อ้าวโยมแม่ยกหน่อยซื้อไข่ไก่ทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทอ้าวสาธุอันนี้ไว้สำหรับบางวันฉันเพลก็อยากจะฉัน เจียวไข่ร้อนๆนะโยมแม่เนาะ
ค่ะ
อ่าร้อยยี่สิบบาทนะไข่ไก่แปด น้ำหวาน หนึ่งขวดหกสิบห้าบาทอาโยมแม่ยกหน่อยนี่น้ำหวานหนึ่งขวด นะหกสิบห้าบาทอ้าวสาธุ เก้า น้ำมันรถนะซึ่งเราได้นำรถกระบะไปเนาะ
ค่ะ
เราก็ต้องมีน้ำใจต้องให้ค่าน้ำมันเขาบ้างนะให้ค่าน้ำมันเขาไปสามร้อยเขาก็บอกว่าจริงๆเขาไม่เอานะโยมแม่นะพูดตรงนี้ชัดเจนก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
จริงๆเขาไม่เอาเลยเราให้ค่าน้ำมันเขาไปแล้วสามร้อยบาท ยัดไป คนรับกดดันกลับอาตมาก็ยัดไปไอ้คนรับก็ดันกลับ เลยโยมวันก็ช่วยพูดอีกบอกว่ารับไปเถอะเดี๋ยวจะไม่กล้าใช้กันนะก็เลย เขาก็ จับมาให้เราคืนหนึ่งร้อยบาทเขาสองร้อยใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปให้โชเฟอร์โชเฟอร์ก็ไม่เอาอีกนั่งอยู่ในรถ
ค่ะ
ตอนแรกคือเราให้กับคุณโยมประวัติ
ค่ะ
นะโยมประวัติแกก็ ก็ก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอยู่นั่นแหละทีนี้อาตมาภาพก็เลยนำสองร้อยไปก็ให้โชเฟอร์โชเฟอร์ก็บอกว่าไม่เอาครับไม่เอาครับพระอาจารย์ไม่เอาครับโอ้มันฟังเราชื่นใจโยมนี่โยมทำงาน ถือว่าโยมเขามีความ คือจิตใจเขาดีมากโยมแม่มองอะไร โยมแม่มองหาใคร
มองไปทางทาง
ไม่ไม่เมื่อกี้โยมแม่มองอะไร
มองไปทางกูด
มองมองมองอะไรไม่ไม่ไม่เข้าใจ
มองไปทางกูดนะคะ
อ่ามองนี่ไงนี่คือเรากำลังคุยอยู่ตรงนี้ไงแม่แม่ แม่ทำให้อาตมาไขว่เขวอยู่เลยพูดถึงเรื่องไหนแล้วแม่ พูดถึงเรื่องเรื่องน้ำใจนะ
ค่ะค่ะเรื่องน้ำใจ
เรื่องน้ำใจแม่ต้องมีสมาธินะแม่นะต้องมีสมาธิเรา
ค่ะ
อ่ากุฏิไม่หายนะกุฏิยังอยู่อยู่อ้าวมองให้มองให้อีกรอบหนึ่งกุฏิยังอยู่ยืนยันว่ากุฏิยังไม่หายนะ
ค่ะ
ก็ โยมโชเฟอร์เขาก็ไม่รับอาตมาก็เลยจับยัดไป อ่าที่หน้ารถก็ ขออนุโมทนาสาธุอีกครั้งหนึ่งอ้าวสาธุนะรวมรายจ่ายทั้งหมดวันนี้เป็นจำนวนเงิน สี่พันสองร้อยสิบห้า บาท ย้ำอีกสักนิดสะกิดอีกสักหน่อยว่า รายจ่ายในวันนี้ทั้งหมด สี่พันสองร้อยสิบห้า บาท เหลือยอดปัจจัยทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบห้า บาท นะเหลือปัจจัย ทั้งหมด หนึ่งพันแปดสิบห้า บาทนี่จากยอดรายรับ ห้าพันสามร้อย บาทนะแม่นะ
ค่ะ
จ่ายไป สี่พันสองร้อยสิบห้า บาทเหลือ หนึ่งพันแปดสิบห้า บาททีนี้เหลือ หนึ่งพันแปดสิบห้า บาท อาตมาภาพก็ ให้แม่ชีเก็บไว้แล้วก็ทำบัญชีอย่างนี้นี่นี่ทำบัญชีอย่างนี้นะแม่ชีนะ
ค่ะ
นะทีนี้ก็ หนึ่งพันแปดสิบห้า บาทนี้เดี๋ยวทางวัดก็จะเบิกไปซื้อน้ำมันตัดหญ้า
ค่ะ
จะต้องซื้อน้ำมันตัดหญ้า แล้วก็หรืออาจจะซื้ออะไรที่อาจจะ มีความจำเป็นต่อทางวัดเช่นจอบ
ค่ะ
เสียมหรืออะไรต่างๆเหล่านี้แหละโยมแม่นะอย่างนั้นปัจจัยในส่วนนี้ก็ให้โยมแม่ไปรวมเป็นปัจจัยกองกลางที่
ค่ะ
โยมแม่ได้ถืออยู่ก็สามารถรวมกันได้เพราะว่าเป็นปัจจัยกองกลางสำหรับใช้ฉุกเฉิน
ค่ะ ค่ะ
นะปัจจัยกองกลางก็มีบางส่วนญาติโยมมาทำบุญบางทีก็ถวายมาหกร้อยบาทโยมแม่แกก็เก็บไว้นะบางทีก็ มีปัจจัยบางส่วนญาติโยมได้มาทำบุญอย่างที่เรามาร่วมกันตรงนี้แหละโยมปัจจัยเหลือโยมแม่ชีก็เก็บแล้วก็ได้ จดเป็นสมุดรายรับรายจ่ายให้มีความชัดเจนนะเข้าใจชัดเจนนะหวังว่าญาติโยมทุกท่านทุกคน นะอุบาสกอุบาสิกาพวกเราก็คงจะ ฟังแล้วเข้าใจอย่างชัดแจ่มแจ้งรายรับรายจ่ายนี่คนเราทำบุญมาที่เราถ้า เราได้ฟังเกี่ยวกับรายรับรายจ่ายแล้วภูมิใจไหมแม่
ภูมิใจค่ะ
ทอดกฐิน ทอดประปา เขาประกาศรายรับรายจ่าย ถ้าเขาประกาศภูมิใจไหมแม่
ภูมิใจสิคะ
เอาถ้าบางวัดทอดกฐินทอดประปาไม่ประกาศรายรับรายจ่ายเป็นยังไงแม่มันรู้สึกยังไงยังไงเนาะ
ค่ะ รู้สึกยังไงไงก็ไม่รู้ว่า
รู้สึกเรายังเกิดความสงสัย
ค่ะ
เอ๊ะทำไมไม่ประกาศว่าได้ปัจจัยเท่าไหร่เอาไปจ่ายอะไรบ้างหมดค่าใช้จ่ายอย่างไรว่าบางทีจ่ายไปมันเกินไปไหม
ค่ะ
อ่ามันก็มีมากมายหลายอย่างนะอย่างนั้น การทำความดีโยมอาตมาภาพตั้ง ตั้งประเด็นอยู่สองข้อใหญ่ๆอยู่ในใจของอาตมาภาพเลยตั้งแต่บวชเป็นสามเณรมาจนถึงปัจจุบันนี้ จะเรียกได้ว่าเป็นหัวข้อสองหัวข้อที่ฝังอยู่ในหัวใจของอาตมาภาพประทับ ตราอยู่ในหัวใจเลยนะแม่จำไว้นะแม่นะ
ค่ะ
ทำความดีนี่โยมถือแค่สองข้อพอ หนึ่ง ความโปร่งใส
ค่ะ
สอง ใจบริสุทธิ์แม่มีสองข้อแค่นี้พอทำอะไรสำเร็จทุกอย่าง
ค่ะ
วัดอาตมาภาพไปดูงบประมาณในการก่อสร้างหลวงพ่อท่านสร้าง ญาติโยมก็บอกว่าเนี่ยศาลาหลังเนี่ยสวยงามมากพอไปถามหลวงพ่อสิบสามล้าน
ค่ะ
โอ้สู้กันไหมนี่พวกเราสองชั้นสิบสามล้าน พวกเราก็ชาวบ้านเล็กๆมีหกสิบหลังคาเรือน นะก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ค่อยๆทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปแต่ใจมันสู้นะ
ค่ะ
ใจมันสู้ทำไปทำมาทำมาทำไปทำไปทำมาทำมาทำไปโยมเสร็จเรียบร้อยตอนนี้ สองชั้นสำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะขาดรายละเอียดนิดหน่อยเช่นการติดลวดลาย แต่ว่างบประมาณก็ไม่ถึงสิบสามล้านด้วยโยมแม่เพราะว่าเราชาวบ้านร่วมกันทำเองนะเวลาทำงานวัดเราก็จะโยมเขาก็จะหยุดการทำงานเกี่ยวกับไร่อ้อยไร่มันสำปะหลัง
ค่ะ
นะแล้วก็จะมารวมกันเทปูนให้กับทางวัดทั้งวันเลยโยมแม่
ค่ะ
นะแต่ว่าถ้าเป็นวันปกติโยมก็จะไปทำ ไร่ทำมันหรือว่าทำงานเกี่ยวกับอ้อยอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
กลับมาห้าโมงเย็นเขาก็กลับมาแล้วก็มาช่วยกันตีแบบ ที่เราจะแบบเสาก็ตามแบบเทคานก็ตามมาช่วยกันทำงานไปประมาณสองชั่วโมงคนนู้นก็มาคนนี้ก็มาคนนู้นก็มาคนนี้ก็ไปเงี้ยสลับกันไปสลับกันมา
ค่ะ
ตั้งแต่แรกขุดดินเรื่อยมานะทุกสิ่งทุกอย่างมันประสบความสำเร็จไปด้วย เนี่ยสองอย่างแค่นี้โยมที่อาตมาภาพตั้งใจหนึ่งคืออะไรโยมแม่ หนึ่งโยมแม่คือหนึ่งโยมแม่ชี เอาแล้วโยมแม่ชีจำไม่ได้อีกแล้ว แล้วอาตมาจะไปเทศให้ญาติโยมฟังแล้วโยมก็ไม่ได้จำหรอกโยมขนาดแม่ชียังจำไม่ได้หนึ่งคืออะไรแม่ชี สองข้อที่อาตมาประทับอยู่ในหัวใจของอาตมาไม่ได้เรียนแบบใครนะโยมสองข้อนี้อาตมาเป็นคนที่ชอบเขียนคำกลอนเป็นคนชอบมีความคิด แล้วก็ชอบคิดว่าการทำความดีจะประจะประสบความสำเร็จเนี่ยมันมีอะไรบ้างในใจของผู้ที่นำสร้างแม่หนึ่งคือ
ไม่ชี
หนึ่งคือความโปร่งใส
ค่ะ
หนึ่งคือความโปร่งใส
ค่ะ
สอง
คือตรงเหรอคะ
เอาอีกแล้วแม่ชี
ไม่ก็ลืม
หนึ่งความโปร่งใสนะโยมเนอะทำความดีสองใจบริสุทธิ์โยมมีสองข้อนี้ ทำไปเถอะโยมทำแล้วเรามีความสุข ทวนอีกครั้งหนึ่งหนึ่งคือ
ความโปร่งใสอะ
สอง
ความบริสุทธิ์
อ้าวหนึ่งโปร่งใสสองใจบริสุทธิ์หยอกแม่ชีเรื่อยไปโยม อ้าวอย่างนั้นก็ เราได้กล่าวรายละเอียดทุกสิ่งทุกอย่างก็ชัดเจนแจ่มแจ้งแจ๋วแหวว
ค่ะ
ไม่เครื่องคุณอันใดไม่สงสัยอันใดโยมพรุ่งนี้เดี๋ยวอาตมาจะ เปิดเรื่องกันนะโยมแม่นะแต่อาตมาจะตัดหญ้าแล้วพรุ่งนี้จะใส่รองเท้าบูทแล้วจะตัดหญ้าแถวแถวด้านหน้าศาลาแล้วก็ทยอยตัดไปตามต้นไม้โยมตอนนี้เรามี
ค่ะ
เครื่องตัดหญ้าแล้ว เดี๋ยวเราก็ค่อยมีค่อยเป็นค่อยไปค่อยสะสมไปเรื่อยๆเนาะแม่เนาะ
ค่ะ
เออนี่เดี๋ยวต่อไปวัดของเราก็ค่อยสร้างค่อยทำค่อยเป็นค่อยไปมีสองข้อพอโยมหนึ่งความโปร่งใสสองใจบริสุทธิ์ ทีนี้ไอ้คนที่มันมีความโปร่งใสกับใจบริสุทธิ์มันเปรียบง่ายๆโยมว่าไอ้คนเหล่านี้มันก็จะเจอแต่คนกลุ่มเดียวกันที่มันจะคบกันได้นะแม่จริงไหม
ค่ะ จริงค่ะ
แมงวันกับผึ้งมันเข้ากันได้ไหมใช่ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหมผึ้งนี่ก็อยู่แต่ผึ้ง
ค่ะ
แมงวันก็อยู่แต่แมงวัน
ค่ะ
นะอย่างนั้นก็คนที่มีความตรงคนหนึ่ง ก็จะไปคบกับคนที่มีความลำเอียงทรยศคดโกงมันคบกันได้นานไหมแม่
ไม่นาน
ไม่นานนะอย่างนั้น เราเป็นอย่างไรเราก็จะเจอคน ที่มีนิสัยคล้ายๆกับเราใช่ไหมแม่ถ้าเราจะคบกันได้นาน
ค่ะ
ถ้าอาตมาภาพเป็นคนที่มีความโปร่งใสมีใจบริสุทธิ์อาตมาก็จะจะคบได้นานที่สุด
ค่ะ
อยู่ได้นานที่สุดก็ต้องเจอโยมที่มีความโปร่งใสมีใจบริสุทธิ์มีความเที่ยงธรรม เนี่ยฉันใดฉันนั้นโยมแม่
ค่ะ
นะ นะอย่างนั้นก็ วันนี้เราได้ดำเนินการทุกสิ่งทุกอย่างก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีปัจจัยที่ญาติโยมได้ทำบุญมา เราก็ได้ ซื้อเครื่องตัดหญ้าแล้วก็ซื้อกาน้ำรองเท้าบูทนะซื้อทุกสิ่งทุกอย่างก็ครบถ้วนสมบูรณ์โยมนะเราก็ค่อยๆซื้อไปอย่างนี้แหละโยมนะก็ หวังว่าท่านทั้งหลายก็คงจะเข้าใจแจ่มแจ้งเนาะโยมแม่เนาะ
ค่ะ
เอาอย่างนั้นก็ขออนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านทุกคนที่ร่วมกันถวายจตุปัจจัยมายังวัดงิ้วงามเพื่อที่จะซื้อ นะเครื่องตัดหญ้าและอุปกรณ์ต่างๆนะก็ขออนุโมทนาขอบคุณไปยังญาติโยมอาตมาภาพนั้นก็ขอกราบอัญเชิญคุณ ศรีพระรัตนตรัยก็คือคุณพระพุทธคุณพระธรรมและคุณพระสงฆ์จงมาจำเพาะเจาะจงปกปักรักษาหาภิบาลญาติโยมทั้งหลายจงประสบแต่ความผาสุกความเจริญ คิดปรารถนาสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยธรรมแล้วไซขอสิ่งนั้นจงสำเร็จแก่ญาติโยมทุกประการด้วยเทอญสาธุ